สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ปกติช่องนี้จะพูดแต่เรื่องข้อเท้าพลิกเป็นหลัก แต่ ผมเป็นริดสีดวงไง แล้วก็หายแล้วด้วย ผมพูดแบบไม่อายเลยว่า มันเป็นมันเป็นมันเหมือนเป็นโรคที่น่าอายเนาะ แต่ว่าตอนแรกก็เป็นนี่ มันก็อายนะ แต่ว่าไหนๆก็รักษาหายแล้ว ผมก็เลยมาแนะนำ ครับ โทษนะครับ เมื่อกี้หมาเห่า ผมก็เลยมาแนะนำยา Mucilin ครับ คือ Mucilin เนี่ย มันเป็นยาที่ ถ้าพูดแบบบ้านๆนะ คนเป็นริดสีดวงอ่ะ มันไม่กินไม่มันไม่กินผักใช่ไหม แล้วก็จะทำให้ อุจจาระแข็ง แต่ว่ายาเนี่ยมันทำให้อุจจาระเรานิ่มขึ้น นิ่มขึ้น รู้สึกแบบ เหมือนโฟม เหมือนโฟมอะ เหมือนโฟมบางๆอย่างเงี้ย แล้วมันทุกครั้งอ่ะ คนที่เป็นริดสีดวงอ่ะ ไม่อยากจะเข้าห้องน้ำเลยใช่ไหม เพราะว่าเวลาถ่ายเนี่ยมันจะรู้สึกทรมานมาก คือมันบาดอ่ะ มันบาดรูอ่ะ เออ คือผมรู้ว่าคนที่เป็นริดสีดวงนี่มัน คุณ คุณจะเข้าใจความ ความรู้สึกผมอ่ะ เพราะแบบเข้าห้องน้ำทีนี่แบบ เฮ้ย เราไม่อยากเข้าแล้วอ่ะ แต่ว่าพอผมได้ ได้ยานี้มานะ Mucilin ซื้อได้ตาม ร้าน ร้านยาทั่วไปก็มีขายนะ ผมว่ามัน มันเปลี่ยนชีวิตเลยแหละ จากแบบทรมานนะ พอใช้ยาเนี่ย คือมันสบายเลย ถามว่ายาที่มันรักษา โรคริดสีดวงอ่ะ ผมก็ได้ยาเหน็บที่คุณหมอให้มานะ ทั้งยาเหน็บ แล้วก็ยาทาด้วย แล้วก็ยาตัวนี้เลย แต่ว่าหลังจากที่ผมหายแล้วอ่ะ ผมก็ยังกินยานี้ต่อนะ มันก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มีผลกระทบอะไร ถ้าหากคือ ไม่ได้เป็นริดสีดวง มันก็กินได้นะ พอผมไปหาข้อมูลในเน็ต จริงๆมันไม่ดีหรอก หาข้อมูลในเน็ตเนี่ย ผมก็ได้ถามเภสัชถามอะไรด้วย เขาเรียกว่า มันไม่มีผลตามมานะ คือกินก็ได้ กินแล้วก็รู้สึกสบายใจ กล้าเข้าห้องน้ำ เพราะบางครั้งคิดว่าหายดีแล้ว แต่ว่าแผลมันก็ยังมีอยู่นิดนึง คือบางครั้งเรากินยาหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วไม่หาย แต่ว่าถ้าหากยังมียานี้อยู่ มันก็ทำให้เรา ไม่ต้องทรมาน จากการเข้าห้องน้ำได้ จริงๆแล้วถ้าเพราะว่ายาเนี่ยมันช่วยได้มากๆเลยนะ เพราะว่า ถ้าหากเราถ่ายปกติใช่ไหม ยังไงมันก็จะแสบ แสบอยู่แล้วแหละ แต่ยาเนี่ยมันทำให้เราแสบน้อยลง แล้วถ้าหาก อุจจาระเรา มันไม่นิ่มอ่ะมันก็ยิ่งไปบาดยิ่งไปเพิ่มแผล มันก็ไม่หายสักทีนึงมันก็เรื้อรังอ่ะเรื้อรังจนแบบอาจจะเป็นระยะบาดเจ็บขั้นสองขั้นสามเลยนะ คือขั้นสองขั้นสามนี่อาจจะต้องผ่าตัดอ่ะ ผมคิดว่าถ้าคนที่ เจอคลิปนี้ แล้วก็อาจจะยังไม่ส่งไปหาหมอก็ได้ ไปเภสัชฮะไปหาร้านยาทั่วไป บอกคุณหมอเลย Mucilin Mucilin มิวสะกดถูกป่ะ เอาไปว่าเนี่ย Mucilin เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณไม่ต้องบาดเจ็บถึงขั้นสองขั้นสามก็ได้เพราะว่าผมเป็นริดสีดวงขั้นที่หนึ่ง มันยังสามารถกินยารักษาหายได้อยู่แต่ว่าแบบขั้นสามอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องผ่าตัดละ อย่ารีบ อย่ารีบไปเป็นขั้นนั้นเลยฮะรีบรักษาดีกว่า โอเคครับผมอันนี้คือก็คือเป็นเทคนิค ที่ผม เขาเรียกว่าเจอเขาเรียกว่าคุณหมอคุณหมอแนะนำมา อืมว่าว่ายาเนี่ยมันช่วยได้จริงๆมันทำให้เรา มันเป็นมันเป็นยาระบายด้วยแหละเขาเรียกว่าไฟเบอร์ครับผม อืม ก็แต่ว่าถ้า ไม่หายหรือไม่อะไรเนี่ยควรไปหาหมอ ศัลยกรรมที่ที่คุณที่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 คุณหมอที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องริดสีดวงครับผมอย่าอย่าถ้าอย่าเพิ่งเชื่อผมมากว่ายานี้มันรักษาหายขาดนะ คุณควรไปหาหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก่อน แล้วถ้าหากเออยาหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อยาตัวนี้มากินเองเองได้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเชื่อเชื่อว่ายานี้มันรักษาหายหายขาดนะ ไปรักษา ไปหาหมอที่สามารถวินิจฉัยคุณได้ก่อนว่าคุณเป็นขั้นอะไรไม่ใช่ว่าคุณมาดูคลิปนี้แล้ว สมมุติว่าคุณแบบคุณดูคลิปนี้แล้วคุณซื้อยานี้มากินอ่ะ แล้วคุณเป็นขั้นสามอยู่อ่ะแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นหายเลยอะไรวะโกหกหรือเปล่าคือคุณอย่างแรกเลยนะไปที่สะดวกไปหาหมอก่อน คลิปเนี่ยเป็นทางเลือกว่าเออยาเนี้ยมันดีนะมันช่วยทำให้เราถ่ายคล่องช่วยทำให้เราไม่ทรมานจากการถ่าย แล้วก็ช่วยให้หายด้วยเพราะว่าถ้าหากไม่กินนะอุจจาระคุณอาจจะ ไม่นิ่มอ่ะแล้วมันแล้วมันแล้วมันก็ยิ่งบาดบาดรูบาดริดสีดวงคุณอ่ะเออ ดังนั้นก็ผมก็แนะนำฮะ หาหมอก่อน แล้วก็ค่อย ถ้ายาหมดอ่ะก็ค่อยลอง ยานี้มากินตามทีหลัง ขอโทษนะครับ คลิปนี้พูดสดๆเลยไม่ได้วางแผนอะไรเลย คือ ริดสีดวงมันหายแล้วก็เลยอยากมาอวดเฉยๆครับ แต่ว่าถ้าหากใครเป็นข้อเท้าพลิกนะสามารถตามช่องนี้นะครับผมเพราะว่าช่องนี้จะพูดจะเน้นแต่เรื่องข้อเท้าพลิกเป็นหลัก ริดสีดวงนี่ของแถมเฉยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ